Shokz OpenFit Air หูฟังไร้สายที่มาพร้อมกับดีไซน์ Open Ear รุ่นใหม่จากทาง Shokz ที่มาพร้อมกับความยืดหยุ่นและสวมใส่สบายมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย น้ำหนักเบา มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีมีสไตล์สุดๆ จะมีอะไรใหม่ๆบ้างไปดูกันได้เลยครับ มา unbox ไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวกล่องภายนอกนะครับก็ดีไซน์ออกมาได้แบบเรียบง่ายมากๆ เปิดมาภายในกล่องก็จะเจอกับ Shokz OpenFit Air ที่มาพร้อมกับ Charging Case เปิดฝาเคสก็จะเจอกับตัวหูฟัง Shokz OpenFit Air ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ซึ่งสวยมากเลยครับ มีการยกระดับการดีไซน์จากรุ่นก่อนด้วย Silver Light Finish ที่ให้ความรู้สึกถึงความหรูหรา ความประณีต ผิวสัมผัสเป็นซิลิโคนแบบ matte ซึ่งตัดประกายเงาของโลหะได้เป็นอย่างดีครับ ตัวหูฟังมีรูปทรงก้านคล้ายหยดน้ำ ซึ่งส่วนนี้จะช่วยลดแรงกดเมื่อต้องสวมใส่เป็นเวลานาน มีช่องว่างบริเวณก้านที่สามารถปรับให้เข้ากับรูปทรงของหูแต่ละคนได้ ความโค้งของหูฟังก็ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของหูได้อย่างดี ทำให้สวมใส่ได้อย่างสบาย แน่นหนา มั่นคง และก็ไม่เลื่อนหลุดง่าย ตัววัสดุก็ทำจากไทเทเนียมและนิกเกิลแบบคืนรูป ที่บางเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ทำให้ตัวหูฟังมีความยืดหยุ่นได้ดี หุ้มด้านนอกด้วยซิลิโคนนะครับ ให้สัมผัสการสวมใส่ที่อ่อนนุ่มและเบาสบาย มีน้ำหนักเพียงแค่ แปดจุดเจ็ด กรัมเท่านั้น ซึ่งเป็นจุดขายของรุ่นนี้เลยครับ ในส่วนของคุณภาพเสียง OpenFit Air ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีอีกเช่นเคยเลยครับ มีระบบเทคโนโลยี DirectPitch ที่จะช่วยให้balance เสียงได้ดี ส่งเสียงเข้าหูได้อย่างแม่นยำ มี Tuning Holes นะครับที่ช่วยในการรักษาความชัดเจนของเสียง และความเป็นธรรมชาติของเสียง มีระบบเสียงเบสแบบอัจฉริยะอย่าง Shokz Open Bass Air ที่จะช่วยปรับปรุงระบบเสียงให้สามารถรองรับความถี่ต่ำได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ได้เสียงเบสที่มีความนุ่มลึกครบทุกรายละเอียด ระบบการเชื่อมต่อก็จะมาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดสอง มาพร้อมกับไมโครโฟนภายในตัวที่ใช้ระบบ Adaptive Beamforming ตรวจจับเสียงได้อย่างแม่นยำ มีระบบ Qualcomm ซี วี ซี แปดจุดศูนย์ ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้อย่างดี มาพร้อมการควบคุมผ่านการสัมผัส เพียงแค่แตะหรือแตะค้าง ก็สามารถควบคุมการใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ การใช้งานก็สามารถใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบแปด ชั่วโมงกับเคสชาร์จ การชาร์จ หนึ่ง ครั้งสามารถใช้งานได้สูงสุดที่ หก ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องชาร์จ และชาร์จเพียง สิบ นาทีก็สามารถใช้งานต่อได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยครับ ด้วยความที่เป็นหูฟัง Open Ear ก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะใช้ขณะเดินทาง พักผ่อน ทำงาน หรือว่าออกกำลังกาย ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีไม่ต้องกังวลเรื่องเหงื่อที่จะทำให้หูฟังมีปัญหา เพราะ OpenFit Air ตัวนี้มีระบบการกันน้ำและกันเหงื่อที่ระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกกิจกรรม นอกจากนั้นยังสามารถปรับแต่งหูฟังเพิ่มเติมได้ด้วยแอปพลิเคชัน Shokz ตัวแอปก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆครับ สามารถปรับแต่งโหมดการใช้งานได้ตามที่ผู้ใช้งานถนัด สามารถปรับ อี คิว ตามโหมดต่างๆ พวก Multi Point Pairing และก็สามารถตั้งค่าปุ่มควบคุมเวลาเราแตะค้างหรือว่าแตะครั้งเดียวตามความต้องการได้เลย และก็ยังรองรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคตเพื่อประสบการณ์การใช้งานหูฟังที่ดีที่สุด สำหรับราคาของ Shokz OpenFit Air ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว และก็สีชมพู ก็สามารถเลือกได้ตามสไตล์และความต้องการเลยครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ dotlife ทุกสาขา และช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท dotlife ดอท สโตร์ ได้เลยครับ